เอ้ยวันนี้เหนื่อยจริง ๆ เลย เฮ้ย นั่นใครเอ่ยเฮ้ย ตื่นตื่นตื่นเร็ว เอ้ยเฮ้ยอะไรกันอ่ะ มาปลุกฉันทำไมเนี่ย อ้าว แล้วทำไมร่างฉันเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้โห ดูไม่ได้เลย ฉันอยากไปเกิดใหม่จริง ๆ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ฉันว่านายน่าเกลียดมากๆเลยล่ะ <laughs> เออ ว่าแต่นายคือใครอ่ะทำไมนายฉันไม่เคยเห็นหน้านายแถวๆนี้มาก่อนเลย หน้าแปลกจริง ๆ
อ๋องั้นเหรอชื่อของฉันก็คือกระรอกแมนสุดเจ๋ง
ว่าแต่ทำไมเสียงนายเปลี่ยนไปอ่ะ ปกติเสียงนายยังเป็นปกติอยู่เลย แต่ตอนนี้โคตรแหลมเลยนะ อ้าวไงเพื่อนเพื่อนวันนี้ฉันเจอพวกนายอีกแล้วอ่ะ มาทำอะไรกับฉันไหมอ่ะ ฉันมีแมวอยู่ห้องนอนอ่ะ เออ โอเคไปสิ เออ จะไปที่บ้านฉันจริงๆเหรอมาตามมาสิ ไม่อะฉันบอกว่ามึงไปตายสิกา เออว่าแต่ไอ้กระโหลกบัดยาอ่อนนั้นไปไหนแล้ว เออ งั้นฉันก็กลับบ้านเลยนะเอ้ย ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าเฮ้ยบาย เออ แล้วฉันบายใครวะเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลย จบบริบูรณ์หนังสุดสั้นสุดเกย์